ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับในช่องของ TKS CCTV IP Camera นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมมีกล้องวงจรปิดแบบ 4G อีกหนึ่งรุ่นนะครับจะมาแนะนำครับกล้องรุ่นนี้จุดเด่นนะครับจะเป็นกล้อง 4G เป็นกล้อง 4G ที่เราไม่จำเป็นต้องใส่ซิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเด่นอะไรดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูครับว่าในนี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ผมเพิ่งจะได้มาก็เอามาทดสอบให้ดูผมได้มา2ตัวนะอีกตัวนึงยังติดใช้งานอยู่นะครับ ก็ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมี ผมลืมบอกไปครับว่ากล้อง 4G รุ่นนี้เป็นกล้อง 4G ที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับก็ในกล่องเขาก็จะให้แผ่น เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์มานะครับ1แผ่นแล้วก็จะมีสายนะครับ เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์มาแล้วก็จะมีเป็น manual ครับเป็นคู่มือเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้อง ตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็จะมีเสาสำหรับรับสัญญาณ 4G แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นขาสำหรับยึดตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมี เพจตัวนี้น่าจะเป็นตัว เอาไว้สำหรับ ยึดกล้องนะครับยึดกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกสกรูน็อตเพจ อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จครับไอสายชาร์จแล้วก็จะมีเพจสำหรับยึดนะเป็นแบบสำหรับยึด ตัวขากล้องนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกล้องกันครับว่า ใน กล้องรุ่นนี้ 4G รุ่นนี้เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่ะผมจะเริ่มจากตัวกล้องก่อนครับตัวกล้องเนี่ย เขาก็จะเป็นลักษณะแบบหมุนได้นะครับเนี่ยหมุนได้แล้วก็จะมี ในตัวกล้องเนี่ยจะมีน่าจะมีแบตเตอรี่นะครับแต่ในนี้ไม่ได้ระบุสเปคไว้นะครับว่ามีแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่เพราะว่า จับดูเนี่ยมันจะมีอาการหนักๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมี จุดสำหรับ ชาร์จนะครับชาร์จกับโซลาร์เซลล์กับตัวสายชาร์จตัวนี้สายชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น Type C นะครับตัวนี้ Type C แล้วก็จะมีปุ่มปิดเปิดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ รีเซ็ตแล้วก็ใส่ memory card ได้ตัวนี้ใส่ memory card ได้สูงสุด512นะครับขนาด512นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เขาไม่ได้มีสายสัญญาณหรือว่าสาย power มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายแรงก็ดีไม่มีมาให้ก็คือมีมาแค่แบบนี้ครับ มีแบบนี้เลยไม่ได้มีอะไรมาให้เลยเสียบกรณีที่เราต้องการที่จะเสียบสาย power เนี่ยเราสามารถที่จะนำ ตัวสายชาร์จตัวนี้ มาเป็น Type C ครับเป็น Type C แล้วก็มาเสียบกับตัว ปลั๊ก power ของตัวกล้องได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เราสามารถที่จะไปนำเป็นปลั๊กที่เป็น USB Type USB เนี่ยมาเสียบแล้วก็เสียบไฟบ้านได้เหมือนกัน แต่ว่า ในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาครับเขาไม่มีอะไรให้มาเลย เพราะว่า ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะของ เอาไว้ เสียบไฟบ้าน <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ ก็จะเป็น Type C เหมือนกัน แต่ว่าใน แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ได้มี nameplate มาบอกครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ผม เดาน่าจะเป็นลักษณะ ประมาณสัก5วัตต์หรือ6วัตต์ไม่เกินนี้นะ ไม่เกินนี้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้สำหรับเอาไว้เสียบที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีขามาให้ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มี อะไรมาให้เยอะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เพจสำหรับเอาไว้ล็อกตัวกล้อง เนี่ย ใส่เข้าไปอย่างนี้ คลิปอย่างนี้ครับล็อกตัวกล้องคือสามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะย้ายถอดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับ วิธีการ ติดตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับ ว่ามันติดตั้งยังไง รับรองง่ายแน่นอนครับสะดวกครับ ตอนที่เราจะไปติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตัว ฟังก์ชันที่เขาให้มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ที่เขาให้มาเนี่ยสเปคของกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็น pan tilt ที่จะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สามารถที่จะพูดคุยโต้ตอบได้ แล้วก็เป็นสี 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้แล้วก็บันทึกภาพเป็น ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าตัวเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยในนี้เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าให้ขนาดเลนส์มาเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ระบุมา แต่เท่าที่ผมเอาไปทดลอง ดูภาพดูนะครับ ตัวขนาดเลนส์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 มิลนะครับ แล้วก็สี 24 ชั่วโมง สามารถตรวจจับมนุษย์ได้นะครับ ตามสเปคที่เขาบอกมาแล้วก็พูดคุยโต้ตอบได้ มี เราสามารถที่จะทำอะไรอะเปิดสัญญาณกริ่งเตือนได้ครับ ตามที่เขาระบุมาในนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวไปติดตั้งกันครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ เขาจะใช้แอปที่ชื่อว่า Tuya นะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นตัวอย่างแอปตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็เราก็ไปดาวน์โหลดมาใส่สมาร์ทโฟนใส่มือถือนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งสมัคร register เข้าตามปกตินะครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งแอปตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดการใช้งานก่อนครับ หลังจากที่เราได้กล้องมาแล้วนะครับ เราก็มาเปิดปุ่มสวิตช์ตรงนี้ครับ มันจะมีสวิตช์ตรงนี้ on กับ off นะครับ แล้วก็เปิดปุ๊บนะ ตัวนี้ ถ้าในกรณีที่เราซื้อกล้องมาใหม่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีแบตเตอรี่มาอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะเสียบ USB Type C ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับอ่ะตอนนี้ผมเปิดแล้ว เดี๋ยวรอให้กล้องมันขึ้นมาอ่ะตอนนี้มันจะมีไฟขึ้นมาสีแดงๆนะครับ นะ หลังจากที่เราได้ ทำการเปิดกล้องเนาะกล้องเขาเนี่ยเขาก็จะทำการ on ระบบอัตโนมัติเลย คือ ตัวซิมเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับที่เป็น Virtual SIM นะครับ จริงๆคำว่า Virtual SIM เนี่ยถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่อธิบายในคลิปนี้กันแต่มันจะยาวนะครับ ตอนนี้ กล้องเขากำลังที่จะทำงานอยู่นะครับ น่าจะ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลังจากที่เราเปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราทำการตรวจสอบครับว่า ซิมเนี่ยเปิดใช้งานจริงหรือเปล่า วิธีการตรวจสอบก็ไม่ยากครับ ตรงนี้มันจะมี QR code อยู่ครับ ตัวนี้มันจะบอกว่า 4G data detecting นะมั้งตัวนี้จะเป็นตัว QR code เราก็เอามือถือนะครับ เปิดสแกน QR code ตัวนี้เลย ผมเปิดไลน์ขึ้นมา ผมก็จะเปิดไลน์ขึ้นมาแล้วก็ไปสแกน QR code นะครับ QR code ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ แล้วก็สแกนปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะมีลิงก์ให้เรา กดเข้าไปดูนะครับ มันจะบอกสถานะของตัวซิมนะครับว่าซิมเนี่ยทำงานหรือไม่ทำงานนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบตรงนี้นะ ตอนนี้ซิมเนี่ยก็ได้ ถูกเปิดใช้งานแล้วนะครับ จะเห็นว่า ตัวซิมเนี่ยมันขึ้นสถานะว่าออนไลน์นะครับ ตัวนี้ซิมที่อยู่ในกล้องตัวนี้เป็นเครือข่ายของ True Move นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแจ้งบอกมันจะแจ้งเลย แล้วก็มีสัญญาณก็คือสัญญาณของผมตัวนี้รู้สึกว่าจะอ่อนนิดนึงเนาะ มันขึ้นแค่ 2 ขีดเอง อาจจะเป็นว่าที่อยู่ในอาคารหรือเปล่ามันอาจจะขึ้นแค่ 2 ขีดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัว บอกนะครับว่าแพ็กเกจตอนนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ มีจำนวนวันอยู่ที่เท่าไหร่ status active หรือไม่ active ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้เลย แล้วก็มี ขึ้นเป็นประเทศไทยด้วยนะครับว่านี่คือเราเปิดใช้งานในประเทศไทยนะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะครับว่าตัวซิมที่เขาให้มาเนี่ย มันสามารถใช้ได้ตลอดอายุการใช้งาน จนกว่าว่าไอ้กล้องตัวนี้จะพังไปเลยนะครับนะ ซึ่งมันก็เป็น โมเดลใหม่มานะก็ยังผมคิดว่ายังไม่มีใครน่าจะได้ใช้เกินปีหรือว่าอะไรอะ ใช้จนมันพังมั้งก็เลยยังไม่รู้ว่า มันใช้ได้นานแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะแต่เห็นเขาบอกว่ามันใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของตัวกล้องนะครับ โอเคนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันนะที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของซิมก็คือสแกน QR code ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปสอนวิธีการ add กล้องตัวนี้เข้าไปบนมือถือนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการ ติดตั้งลงบนแอปนะครับ ก็ตอนนี้ของผมก็ดาวน์โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะ สแกนครับ ก็เราก็ไปที่แอปที่ชื่อว่า Tuya ครับ จะเป็นโลโก้สีส้มๆครับแล้วก็สแกนเข้ามา อันนี้คือ ดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็ให้ทำการ สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเปิดแอป Tuya มาแล้วนะครับ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ด้านขวาบนนะครับ ก็ไปที่สแกน QR code ครับ ทีนี้ ที่ตัวกล้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิด ปกติแล้วชาร์จแบตเตอรี่แล้วเนาะซิมออนไลน์ทำงานนะมันก็จะมีเสียงแบบนี้ ตุ้งแหน่งตุ้งแหน่งอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียงประมาณนี้ครับ <laughs> ทีนี้ตัว QR code เนี่ย ด้านบนของตัวกล้องเนี่ยมันจะมี 2 อันนะ 2 อัน อันที่เราจะสแกนเพื่อดาวน์โหลดภาพ มาดูบนมือถือนี่จะเป็นตัวล่างครับ ก็ใช้มือปิดตัวบนไว้หน่อยนึงเดี๋ยวมันจะไปสับสนครับ ทีนี้วิธีการสแกนก็จะประมาณนี้เปิดแอปขึ้นมานะครับ ผมก็จะเอาไป สแกนที่ตรงนี้ ปุ๊บมันเห็นละ อันนี้คือ ตอนนี้คือซิมมันทำงานแล้วเนาะมันออนไลน์แล้วอะไรแล้ว ตอนนี้คือกล้องมันพร้อมที่จะออนไลน์แล้ว เราก็มา ตอนนี้สแกนของผมเจอละ มันจะขึ้นคำว่าS52-SC ครับ แล้วก็จะผมก็กดเสร็จสมบูรณ์เข้าไปครับทีนี้ มันก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เข้ามาดูภาพได้เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ปรับให้มันเป็น HD นิดนึงครับ มันจะได้ชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวภาพที่ ของกล้องตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาสติกเกอร์หน้าเลนส์มันออกก่อน เพราะว่ามันจะเบลอๆโอเค ตัวนี้ นี่ครับคือภาพของกล้องตัวนี้นะ ในตัวนี้มันก็จะมี gimbal ให้เราสามารถที่จะหมุนได้นะครับ ก็เราก็กด gimbal เห็นไหมครับเนี่ยผมกดแล้วมันก็จะหมุนหมุนอย่างนี้ มันก็จะหมุนหมุนหมุน ครับ นี่ครับมันก็จะหมุนหมุน ยกขึ้นยกลงได้ นี่ครับ ตอนนี้ นี่ครับ การติดตั้งมีแค่นี้เองครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ตอนนี้คือกล้องก็พร้อมทำงานแล้วครับตอนนี้ผมไม่ได้เสียบแบตเตอรี่นะเพราะว่า มัน ผมไม่ได้เสียบไฟไม่ได้เสียบโซลาร์เซลล์เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ standby อยู่มันน่าจะไม่เยอะหรอกครับอาจจะไม่ได้นานมากเนาะก็ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดตั้งแล้วก็ไปดูภาพกันนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งนะครับแล้วก็ ดู ตัวอย่างภาพที่หน้างานกันครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งที่ บ่อปลานะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสวนครับเดี๋ยวผมจะ เอากล้องตัวนี้มาทดสอบติดดูที่บ่อปลาตรงนู้นครับ นู่นครับตรงนู้น ที่บ่อปลาเนี่ยผมติดไว้หลายตัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยว มาทำ support ก่อนเพราะว่า มันไม่พอเพราะว่าเราจะต้องยึด แผงโซล่ากับตัวกล้องนะเดี๋ยวผมทำแผง support กล้องแป๊บนึงฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับจริงๆผม จะถ่ายภาพตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนมันตกก็เลยไม่ได้ถ่ายที่หน้างานแล้วก็ที่บอกไม่ให้ดูนะครับก็เลยมาทำที่ออฟฟิศเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภาพของกล้องตัวนี้เนี่ย ในเวลากลางวันแล้วเนี่ย ภาพมันจะออกมายังไงภาพที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับกับความละเอียด2 ล้านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับว่า มันคมชัดขนาดไหนนะครับ เพราะภาพที่ออกมาก็สวยนะครับไม่ได้ถือว่าขี้เหร่มากนะก็ยังมีความคมชัดนะครับอันนี้ผมหมุนภาพประกอบให้ดูนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ นี่ฮะก็ถือว่ามีความคมชัดนะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับที่2ล้านพิกเซลนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันกันนะครับก็คือตรงนี้มันก็จะบอกสถานะ 4G นะครับตอนนี้ 4G ผมเนี่ยอยู่ที่2ขีดนะคือมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะคลื่นของ True เนี่ยมันจะเดี๋ยวมันก็3ขีดเดี๋ยวมันก็2ขีดครับตอนนี้อัตรากล้องเนี่ยวิ่งอยู่ที่170 160 เมกะบิต per sec นะครับตอนนี้กิโลไบต์เนี่ยตอนนี้กำลังวิ่งอยู่แล้วก็สถานะบอกสถานะแบตเตอรี่บอกอะไรเงี้ยครับตัวนี้แล้วก็ จะมีบอกวันที่บอกอะไรพวกนี้ครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ list มาเป็นข้อๆให้ดูกันนะครับ สำหรับข้อดีของกล้องที่เป็น vSIM ในรุ่นนี้นะครับก็คือ ตัวซิมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าเขามี ซิมที่เป็น Virtual SIM ให้ตัวนี้แล้วนะครับก็เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่มมานะครับ ทีนี้ ในส่วนของตัวความเร็วเนี่ยจากที่ผมได้ทดสอบใช้งานดูเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ช้านะครับไม่ได้ช้าเวลาที่เราจะดูภาพสดหรือว่าเราดูย้อนหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ ค่อนข้าง smooth นะผมคิดว่ามันเพียงพอนะกับความเร็วที่เขาให้มานะครับอันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกเรื่องนึงก็คือตัวกล้องเนี่ยติดตั้งค่อนข้างง่ายครับง่ายเลยคือเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยผมไม่รู้ขนาดแบตเตอรี่ครับว่าเป็นขนาดเท่าไหร่แต่ว่าผม ลองทดสอบ เปิดทิ้งไว้เนี่ยประมาณ2วัน2คืนมันก็ยังอยู่ได้นะ ผมชาร์จเต็มแล้วผมก็ลองไม่ได้เสียบไฟมันก็ยังอยู่ได้อยู่นะครับ อันนี้อีกข้อหนึ่ง ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียเลยอันนี้ถือว่าเป็น สำคัญเลยคือตัวกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความผิดพลาดของซอฟต์แวร์หรือว่าเขาตั้งใจนะครับ คือตัวกล้องเนี่ยมี ระบบ ตั้งให้ตรวจจับบุคคลตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ คือตัวกล้องเนี่ย จะบันทึกเมื่อมีการเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีการตั้งตรวจจับเนี่ยตัวกล้องมันจะไม่บันทึกเลยอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับจริงๆผมพยายามจะหา เมนูในการปรับแต่งว่าเอ๊ะมันปรับแต่งตรงไหนเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีนะครับไม่มีทีนี้ผมก็เลยทดสอบด้วยการ ตั้ง ฟังก์ชันที่เป็นการตรวจจับนะในระยะ10 เมตรเนี่ยกล้องจะสามารถตรวจจับได้นะแล้วก็จะมีการบันทึก แต่ถ้าเกิดว่าเกินจาก ประมาณสัก10 เมตรออกไปเนี่ย ตัวกล้องจะไม่มีการบันทึกผมก็เลยมองว่า มันเป็น ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งครับที่จริงๆเขาน่าจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับว่าจะตั้งเป็นแบบ ตลอด real time หรือเปล่าหรือว่าเป็นการบันทึกเฉพาะมีการเคลื่อนไหวนะครับก็มีข้อเสียอยู่1ข้อนะที่สำคัญคือไม่สามารถที่จะบันทึกแบบ real time ได้ของกล้องรุ่นนี้ครับ สำหรับภาพรวมของ ฟังก์ชันต่างๆของกล้องรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าครับ กับ ราคาที่เขาตั้งมาอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 2,000 นะครับไม่เกิน 2,000 บาท แต่ก็ มีข้อเสียอยู่ข้อเดียวนะครับที่ผมได้แจ้งไปคือมันไม่สามารถที่จะบันทึก ภาพแบบเรียลไทม์ได้ทำให้ เกิดปัญหาเวลาที่เราจะดูย้อนหลังในระยะที่มันเกิน ออกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีภาพให้ดูนะครับก็ คิดว่าเขาน่าจะ มีการไปปรับแต่งมาเพิ่มเติมนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบการรีวิวกล้องโซลาร์เซลล์ 4G แบบนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรมา แนะนำใหม่ๆก็ กดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ